ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งช่องทุกทุกท่านเด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้ แอดมินจะ มาว่างรัฐบาลไทยเด้อจ้าเด้อรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่สอง พฤษภาคมเด้อจ้าเด้อสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนแรกแอดมินว่าจะว่าง ให้วันที่หนึ่ง แต่ว่าบ่ท่าแล้วเด้อท่านผู้ชม แอดมินจะว่างให้ มื้อนี้เด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วเบิ่งหัวข้อแน่เด้อจ้าเด้อคลิปนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยเด้อจ้าเด้อรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่ สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะหลังจากที่ แอดมิน ได้ว่าง สิบห้าคู่ลงไปเนาะจ้ะเนาะ ว่างสิบห้าคู่ลงไปแล้ว แล้วก็ตัดออกให้เหลืออยู่เก้าคู่ เด้อจ้าเด้อตัดออกให้เหลืออยู่เก้าคู่ คลิปนี้แอดมิน ก็จะตัดออก ให้เหลืออยู่ สองคู่เน้น สองคู่เน้นๆและ สองคู่ กันไว้ด้วย แล้วก็แถมสามโตนำเด้อจ้าเด้อแถมสามตัวด้วยชอบจัดขัดผ่าน คุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเด้อจ้าเด้อ คันมันเป็นคือจังฝันเนาะจ้าเนาะคันมันเป็นคือจังฝันนั่น มันก็น่าจะบ่พลาดเด้อจ้าเด้อ เอาแต่ก่อนจะไปรับชมแนวทางนั่น แอดมินก็ขอฝากช่องก่อนเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วชื่นชอบแนวทาง แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทั้งช่องนำในเด้อจ้าเด้อ สำหรับรัฐบาลไทยก็จะลง บ่หลายเนาะจ้าเนาะ สำหรับทางช่องแอดมินหลักๆจะเป็นแนวทางเลขฮานอยเด้อจ้าเด้อรัฐบาลไทยส่วนมากก็จะไม่ค่อยได้วาง บ่มีเลขหลายสูตรเด้อจ้าเด้อมีเพียงสูตรเดียวนี่ล่ะท่านผู้ชมที่วางให้ ชุดเต็มสิบห้าคู่แล้วก็จะค่อยๆตัดออกให้ เด้อจ้าเด้อ ต่อไปนี้แอดมินก็จะนำมาวางให้ ซุงวัดเด้อจ้าเด้อบ่มีหลายคู่บ่สับสนเนาะจ้าเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมเบิ่งชุดเต็มเด้อจ้าเด้อ บางเทื่อแอดมินก็ ตัดบ่ถูกเนาะจ้าเนาะ ท่านผู้ชมชื่นชอบแนวทางตัวเลขถ้ามักผู้ใดก็คือเลือกชมตัดเอาเนาะจ้าเนาะ เอาสำหรับท่านใดที่ สนใจ สนับสนุนทางร้านเนาะจ้าเนาะ แอดมินมีกาแฟยาสีฟัน สบู่เด้อจ้าเด้อแล้วก็ครีม เนาะจ้าเนาะ สำหรับท่านใดที่สนใจโทรเข้ามาสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้เลยเด้อจ้าเด้อ สำหรับกาแฟนี่เนาะจ้าเนาะกาแฟนี่เด้อจ้าเด้อ เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพเด้อจ้าเด้อเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพเขาชะงุ้ม เป็นกาแฟปรุงสำเร็จรูปเด้อจ้าเด้อ สำหรับเขาชะงุ้มนี่ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ จะผสมเถาวัลย์เปรียงสามชนิดเด้อจ้าเด้อ จะมีเถาเมื่อยเถาเอ็นอ่อน และเถาวัลย์เปรียงนะจ๊ะเนาะสามชนิด ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะบรรจุในกล่องซองแบบนี้นะคะ บรรจุในกล่องสิบห้าซองนะคะ ราคาสองร้อยยี่สิบห้าบาทเด้อจ้าเด้อราคาสองร้อยยี่สิบห้าบาท กล่องน้อยนะจ๊ะเนาะแต่ว่าถ้าท่านใดที่อยากได้ห่อใหญ่มีเด้อจ้าเด้อห่อใหญ่บรรจุห้าสิบซองเจ็ดร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะคะส่งฟรีแบบโอนเด้อจ้าเด้อ สำหรับตัวนี้เป็น สมุนไพรโมโนเด้อจ้าเด้อโมโนคอฟฟี่ปรุงสำเร็จรูป สำหรับตัวนี้จะมีส่วนประกอบสามชนิด คือ แนมเห็นไหมท่านผู้ชม เห็ดลิ้นจือ ปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่นเด้อจ้าเด้อสำหรับโมโนตัวนี้ช่วยในเรื่องบำรุงสายตาและ บำรุงประสาทบำรุงสมองและช่วยในเรื่องผิวพรรณด้วยนะคะ สำหรับโมโนนะจ๊ะเนาะ บรรจุในกล่อง สิบห้าซองเหมือนกันนะคะราคาสองร้อยยี่สิบห้าบาทเด้อจ้าเด้อสั่งสองกล่องสี่ร้อยห้าสิบบาท ส่งฟรีแบบโอนเด้อจ้าเด้อหรือว่าจะคะไปกับ ยาสีฟันสั่งสองชิ้นขึ้นไป แอดมินหนูน้อยส่งฟรีแบบโอนเด้อจ้าเด้อ สำหรับยาสีฟันนะจ๊ะเนาะสำหรับยาสีฟัน สำหรับยาสีฟันสมุนไพรตัวนี้นะคะแอดมินแนะนำอยากให้ลองเด้อจ้าเด้อคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่มีปัญหาเรื่องฟันนะจ๊ะเนาะปวดฟันปากร้อนในเคี้ยวน้ำแข็งไม่ได้หรือว่าลูกเล็กเด็กแดงที่ชอบทานลูกอมเด้อจ้าเด้อแอดมินแนะนำยาสีฟันสมุนไพรตัวนี้นะคะผสมสารสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้เด้อจ้าเด้อใช้ได้ตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบเด้อจ้าเด้อแต่ว่าหลานแอดมินนั่นใช้ตั้งแต่สามขวบเนาะจ้าเนาะเพราะว่าเพิ่นจะมีปัญหาทางช่องปากทางเหงือกบ่อยๆเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดที่มีปัญหาทางเหงือกทางช่องปากบ่อยๆแอดมินหนูน้อยแนะนำอยากให้ลองเปิดใจใช้ดูนะคะก็คือว่ามันดีอีหลีเนาะจ้ะเนาะแอดมินหนูน้อยใส่มาก่อนจะนำมาขายเด้อจ้ะเด้อก่อนจะนำมาขายแต่ก่อนแอดมินใช้รหัสพี่สาวสั่งมาเนาะจ้ะเนาะสั่งใส่เองบ่ได้ขายแต่ว่าตอนนี้สมัครตัวแทนขายเองแล้วเด้อจ้ะเด้อใช้มาเป็นปีแล้วเกือบสองปีแล้วล่ะท่านผู้ชมเพราะว่าแอดมินมีปัญหาทางช่องปากบ่อยๆเด้อจ้ะเด้อจะมีแบบว่าฟันคุดนั่นไหมท่านผู้ชมแอดมินมีฟันคุดสองข้างตอนนั้นบ่ทันได้พ้อยาสีฟันตัวนี้ได้ไปผ่าออกข้างหนึ่งคือข้างขวาตอนนี้ยังเหลือฟันคุดอยู่ข้างซ้ายท่านผู้ชมมันผุดขึ้นมาฟันคุดฟันคุดเนี่ยมันจะผุดขึ้นมาบ่หมดเด้อจ้าเด้อซี่สุดท้ายในปากมันผุดขึ้นมาอยู่แต่ว่ามันผุดขึ้นมาบ่หมดมันจะค่อยๆผุดขึ้นมาแต่ว่ามันก็บ่ผุดขึ้นมาจักเทื่อเป็นหลายปีแล้วท่านผู้ชมเป็นสิบปีแล้วมันก็ยังอยู่คือเก่าเวลาเฮาเคี้ยวของแข็งๆเนี่ยกระแทกมันมันจะบวมเลยฟันเนี่ยมันจะบวมแล้วก็เป็นหนองพร้อมท่านใดเคยเป็นที่มีฟันคุดจะรู้ดีเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าตอนนี้แอดมินถอนไปฝั่งนึงแล้วตั้งแต่บ่ทันได้มาพ้อกับยาสีฟันสมุนไพรตัวนี้ตอนนี้แอดมินก็ใช้ยาสีฟันตัวนี้ล่ะท่านผู้ชมเหงือกนี่ก็บ่เป็นเด้ท่านผู้ชมแต่ก่อนนั้นเป็นบ่อยมากเลยสามมื้อเป็นสี่มื้อเป็นปวดแต่เหงือกปวดแต่ฟันคุดตอนนี้บ่เป็นท่านผู้ชม โดนๆก็จั่งสิเป็นเด้ ถ้ามันไปกระแทกแห้งๆอีหลีนี่มันจั่งสิเป็น ยามแปรงสิ ยามแปรงฟันจั่งซี้ท่านผู้ชม เวลาบางคนเพิ่นฟ้าวนะ แปรงสีฟันตำปากทิ่มเหงือกจั่งซี้ท่านผู้ชม ปากสิร้อนในเนาะจ้ะเนาะปกติ แต่ใส่ยาสีฟันตัวนี้ รู้สึกว่าบ่เป็นบ่ร้อนใน แล้วก็ฟันแข็งแรงพร้อมเด้อจ้ะเด้อ เอาสำหรับท่านใดที่สนใจก็ลองสั่งไปใส่เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ยาสีฟันสมุนไพร ผสมสารสกัดจากเห็ดหลินจือ และว่านหางจระเข้เด้อจ้ะเด้อ ไม่มีส่วนผสมของแป้งนะคะ หลายท่านที่เพิ่นสั่งไป เพิ่นก็บอกเป็นคำเดียวกันว่าใช้ดีมาก ตื่นยามมื้อเช้าเนี่ย จากที่น้ำลายเฮาบูด น้ำลายไม่บูดไม่เหม็น ลดกลิ่นบุหรี่กลิ่นกาแฟ ท่านใดที่กินกาแฟกินชาสูบบุหรี่อยู่นี่ ช่วยได้ดีมากเด้อจ้ะเด้อ ปากเหม็นจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ ใส่ยาสีฟันอีหยังกับปากเหม็นลองมาใส่ยาสีฟันตัวนี้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ แล้วจะรู้สึกว่าใช้ดีจริงๆเนาะจ้ะเนาะ เอาท่านผู้ชมแอดมินว่าจั่งใดท่านผู้ชมก็บ่เชื่อลองสั่งไปใส่เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ แนะนำสินค้าดีๆให้ใช้เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็จะมีสบู่ท่านใดที่เป็นสิวเนาะจ้ะเนาะ ชอบเป็นสิวมีปัญหาเรื่องสิว เนี่ยสบู่ใบบัวบกตัวนี้ลูกสาวก็ใช้อยู่นะคะ ลูกสาวแอดมินใช้อยู่ ตอนนี้แอดมินหนูน้อยก็ใส่น้ำเพิ่น รู้สึกว่าสิวเพิ่นยุบหน้าเพิ่นขาวเด้อจ้ะเด้อสำหรับสบู่ใบบัวบก สำหรับสบู่ตัวนี้จะช่วยลดสิว แล้วก็ป้องกันสิวเกิดใหม่ด้วยนะคะ สิวที่มันเกิดแล้วเนี่ย แกะตุ่มแกะหัวมันออกไหมท่านผู้ชม แห้งเร็วดีคือหยังนี่เด้อจ้ะเด้อ แล้วก็หน้าบ่มันพร้อมนะจ้ะเนาะ ก้อนละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเด้อจ้ะเด้อสำหรับสบู่ใบบัวบกตัวนี้ แล้วก็สบู่ตัวนี้เนาะจ้ะเนาะเป็นสบู่สมุนไพรทองคำเด้อจ้ะเด้อสำหรับสบู่ก้อนนี้จะแพงกว่าตัวนี้เนาะจ้ะเนาะสบู่ตัวนี้นี่จะราคาสองร้อยสี่สิบบาทเด้อจ้ะเด้อสองร้อยสี่สิบบาทใช้ล้างหน้าอย่างเดียวนะคะ ใส่ล้างหน้าอย่างเดียวเด้อจ้ะเด้อสำหรับอ่าสบู่สองก้อนนี้ ตัวนี้มันจะเป็นสบู่อ่าอ่าสมุนไพรทองคำเนาะจ้ะเนาะมันก็เฮ็ดให้รูขุมขนเฮากระชับหน้าเด้งเต่งตึงเด้อจ้ะเด้อ ตอนนี้สำหรับอ่าสบู่ล้างหน้าทูโตกุนต้าเร่งผิวขาวนั่นบ่ทันได้มีของเลยจ้ะเด้อบ่ทันได้มีของบ่ทันได้มีของพร้อมส่งเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดที่สนใจจะสั่งก็โทรเข้ามาสั่งไว้ได้เด้อจ้ะเด้ออ่าจะมีน้ำนมข้าวกับอ่าโสมขมิ้นเด้อจ้ะเด้อโสมขมิ้นนี่ลดกลิ่นกายได้ดีอีหลีเด้อจ้ะเด้อลดกลิ่นกายได้ดีสำหรับสบู่อ่ากุนต้าเร่งผิวขาวเนี่ย กลิ่นน้ำนมข้าวและโสมขมิ้น ใช้ถูตัวล้างหน้าได้นะคะ กลิ่นหอมฟองเยอะมาก คนกะมักขายกะดีแล้วจ้ะเด้อสำหรับสบู่ตัวนี้เพราะว่ามันได้หลาย สิบก้อนหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท มันได้หลายนะจ๊ะเนาะ คนมักคนชอบใส่ได้เป็นเดือนเลยเนาะจ้ะเนาะ เอาสำหรับท่านใดที่สนใจสินค้าโทรเข้ามาสอบถามแอดมินได้เลยหรือว่าจะทักไลน์มาได้จ้ะเด้อ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม เมมเบอร์เพิ่มเพื่อนทักไลน์นะคะ เข้ากลุ่มฟรีก็เบอร์เดียวกันนะคะ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม ติดตามแอดมินหนูน้อยได้ สองช่องทางคือทางช่อง YouTube และกลุ่มไลน์ให้แนวทางฟรีๆแล้วอย่าเด้อ ถ้าจะติดตามรัฐบาลไทยอย่างเดียวก็ ก็คือหน้า Facebook ส่วนตัวก็ได้นะจ๊ะเนาะ ค้นหาคำว่าหนูน้อยเด้อจ้ะเด้อ หนูน้อยภาษาอังกฤษ N O O N E Y แม่นบ่ท่านผู้ชม จื่อบ่ได้ ประมาณนั้นล่ะท่านผู้ชม หรือว่าจะพิมพ์คำว่าหนูน้อยก็ได้ มันก็จะเด้งขึ้นอ่าเป็นภาษาอังกฤษล่ะท่านผู้ชม แต่ว่าให้กดอันคำว่าภาษาอังกฤษมันก็สิมีหน้าหนูน้อยโชว์อยู่ ทางเพจบ่ต้องเข้าไปเด้อจ้ะเด้อ แอดมินบ่ค่อยได้ไปวาง หาเพจบ่พ้อบางเทื่อบ่ค่อยได้เข้าไป เปลี่ยนสลับสับเปลี่ยนโทรศัพท์ก็ช้าก็เลยบ่ได้เข้าไปเด้อท่านผู้ชม เอามารับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับรัฐบาลไทย คันมันเป็นคือจังฝันเด้อจ้ะเด้อสำหรับรัฐบาลไทยนั้นแอดมินปล่อยไปเนาะจ้ะเนาะแล้วก็แอดมินก็สัญญาว่าจะตัดออกมาให้เน้นๆ ตัดได้อยู่สี่คู่เด้อจ้ะเด้อแอดมินตัดได้อยู่สี่คู่ แต่ว่าจะเน้นให้นั่นก็คือสองคู่เนาะจ้ะเนาะสองคู่ก็มีคู่หนึ่งอีกเน้นๆให้นำคู่ที่เน้นๆให้นั่น ถ้ามันเป็นคือจังฝันเด้อจ้ะเด้อท่านผู้ชมก็จัดเต็มไปเลยเนาะจ้ะเนาะเอาพอได้ฟังเด้อจ้ะเด้อเบิ่งทุนในกระเป๋าของท่านนำเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านท่านใดที่มีทุนหลายก็ซื้อหลายท่านใดที่มีทุนน้อยก็เอาพอได้ฟังเนาะจ้ะเนาะบ่มีไผรู้ว่าเลขสิออกตัวใดทุกอย่างคือแนวทางเด้อจ้ะเด้อคือแนวทางก็คือเฮ็ดออกมาแล้วเอามาประกอบกับความฝันแล้วก็เอาไปเสี่ยงเนาะจ้ะเนาะแอดมินแถมสามตัวนำเด้อจ้ะเด้อสามตัวสิบคู่เนาะจ้ะเนาะสามตัวสิบคู่ศูนย์ สาม เก้า สอง สาม เก้า สี่ สาม เก้า หก สาม เก้า แปด สาม เก้าแล้วก็ศูนย์ สี่ เก้า สอง สี่ เก้า สี่ สี่ เก้า หก สี่ เก้า แล้วก็แปด สี่ เก้าเนาะจ้ะเนาะท่านผู้ชมเห็นเลขชุดสามตัวแล้วก็คือสิรู้ว่าแอดมินเน้นให้ตัวใด เน้นให้ก็คือสามเก้าสี่เก้าเด้อจ้าเด้อ สามเก้าสี่เก้า คู่หนึ่งที่แอดมินหนูน้อยเอาไปเสี่ยงฝันได้ปลาเนาะจ้ะเนาะ คู่หนึ่งที่แอดมินเอาไปเสี่ยงแล้วฝันได้ปลา แต่ว่าได้ปลาตาย ปลาตายนั่นเป็นปลานิ่นเด้ท่านผู้ชม ปลานิ่นเอียบแล้ว เป็นปลาเกลือ บ่แห้งเด้ท่านผู้ชม มันบ่แม่นปลาแห้ง เป็นปลาเกลือแหม อ่า ได้เอาไปแจกจ่ายคนเด้ท่านผู้ชม มีคนเอามาให้หนูน้อย แล้วก็หนูน้อยก็ได้เอาไปแจกจ่ายเพื่อนบ้านหลายคน ปลานิ่นได้หลายหลายเด้ท่านผู้ชม ได้ปลานิ่นหลายแห้ง แล้วก็เอาไปแจกจ่ายเพื่อนบ้านนำเนาะจ้ะเนาะ ก็คือเลขสามเก้า แอดมินหนูน้อยเอาไปเสี่ยง ก็คือว่าได้ปลาหลาย ก็คือตัวนี้ล่ะท่านผู้ชม คันเป็นหยังฝันก็ขอให้ออกตัวนี้ก็แล้วกันเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็สี่เก้ากันไว้นำเนาะจ้ะเนาะ ก็เน้นคือกัน ก็สิมีชุดกันนำก็คือหกสามหกเก้าเด้อจ้ะเด้อ ตัดออกมาให้เนาะจ้ะเนาะ เป็นชุดกันนำ สี่คู่นี้บ่หลายเนาะท่านผู้ชมเนาะ บ่หลาย เล่นพอฟังเด้อจ้ะเด้อ คันมันเป็นคือจังฝันเนาะจ้ะเนาะ ก็ขอให้เลขเข้า งวดที่ผ่านมาก็เข้าเด้อจ้ะเด้อ จากสิบห้าคู่ ตัดออกมาให้เก้าคู่ หลังจากนั้นโค้งสุดท้ายแอดมินตัดให้ห้าคู่ ก็คือหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เอาไปบ่ได้ไปเสี่ยงฝันเด้อท่านผู้ชม งวดที่แล้วแอดมินบ่ได้ไปเสี่ยงฝัน ก็ไปฝันเนาะ วางเลขมาแล้วก็ได้ฝันได้ไปเกี่ยวข้าว ได้หนึ่งข้าว เลขก็เข้าได้ท่านผู้ชม แต่ว่าแอดมินหนูน้อยก็ฝันอยู่เด้อจ้ะเด้อ ฝันได้ของได้หยัง มีคนมาอยู่นำเนาะจ้ะเนาะ เอาไปเสี่ยงเลขตัวนี้ คืนต่อมาก็ฝันอีกเด้อท่านผู้ชมก็รู้สึกว่าฝันดีอยู่ แล้วก็ได้หนึ่งข้าวนำอยู่ แต่ว่าหนึ่งข้าวหวดเดียว งวดที่แล้วได้ฝันว่าหนึ่งข้าวห้าหวด งวดนี้ฝันอยู่คืนที่ผ่านมา ฝันว่าได้หนึ่งข้าวแค่หวดเดียวเด้อท่านผู้ชม แล้วก็ได้ไปเก็บหมากพริกแห้งนะท่านผู้ชม เก็บหมากพริกแห้งอ่ะแดงๆ แล้วก็ฝันได้ไปซื้อของซื้อผักแหมท่านผู้ชม คิดว่าเลขเข้าอยู่ สิตัดออกมาถูกบ่ท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ชมพี่ๆทุกๆท่าน พิจารณาเบิ่งเด้อจ้าเด้อ แต่ว่าแอดมินก็มั่นใจ สามเก้าแอดมินเอาไปเสี่ยง ฝันได้ปลา ติดอยู่ที่ว่าเป็นปลาตายปลาเอือบนี่ล่ะท่านผู้ชม เอ้า ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเด้อจ้าเด้อแอดมินมีมาฝากมาตอนซำนี้เนาะจ้าเนาะคลิปนี้จะบ่ได้ผสมกับฮานอยเด้อจ้าเด้อคลิปนี้แอดมินแยกคลิปออกมาเลย ว่าจะว่างตั้งแต่เมื่อวานแล้วลืม มื้อนี้ก็เลย เอามาว่างเลยเนาะจ้ะเนาะคันมันเป็นจังฝันนั่นก็ขอให้ พ่อแม่พี่น้องทางช่อง แอดมินหนูน้อยโชคดี ปังๆสุขคนนะจ๊ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วชื่นชอบแนวทางก็อย่าลืมแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำเด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมเนาะจ้าเนาะ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ